กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 14 ลักพาตัว ไพลินกลับมาถึงห้องก็รีบโทรรายงานนายหญิง พรุ่งนี้เธอจะส่งตัวคนร้ายไปให้ หน้าที่นายหญิงก็คือ พาคนร้ายไปหารัฐมนตรีสมคิด แล้วให้อีกฝ่ายออกหน้าแทน จัดการกับตัวการที่อยู่เบื้องหลัง นี่ก็ครั้งที่3แล้วที่เข้ามาเล่นงานกันแบบนี้ เห็นว่าไม่ตอบโต้ก็ยิ่งได้ใจ และครั้งนี้ไพลินเองก็ต้องจัดการให้เด็ดขาด เธอเองไม่ได้อยากสร้างศัตรูที่ไหนเท่าไหร่หรอก แทนที่จะตั้งใจทำมาหากิน ทางไกลทางมัน แต่นี่พวกมันส่งคนมาก่อกวนให้วุ่นวายเต็มไปหมด เดี๋ยวแม่จัดการให้นะที่รัก ว่าตัดทานข้าวหรือยังคะ อินทุออนคุยงานกับไพลินแล้ว จากนั้นก็วกเข้ามาในเรื่องส่วนตัว อินทุออนคิดถึงไพลินใจแทบขาด ทำได้ดีที่สุดแค่ไปหาเดือนละครั้ง ใจจริงอยากไปอยู่กับเขาที่นั่น จะได้คอยช่วยดูแล ช่วยทำงานยังไงล่ะ ค่ะ ไพลินตอบไปแค่นั้น ความจริงไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงเลย และตอนนี้เธอจะดื่มเหล้าเพื่อจะเอาสาวหน้าหวานออกจากจินตนาการ เอาคำหวานมานอนกอดกันกับตัวเอง ความจริงนายหญิงก็ดีกับไพลินทุกอย่าง คอยเป็นห่วงเป็นใย แต่เธอไม่ได้รักอีกคนแม้แต่น้อย ที่อยู่มาทุกวันนี้ก็เพื่อตอบแทนบุญคุณให้เต็มที่ ให้สมกับที่เขาเลี้ยงดูปูเสือ และหลังจากนี้ไพลินจะหนีไป เธอจะไม่กลับมาอีก ขอแค่รอเวลาที่เหมาะสม ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แม่รักและเป็นห่วงไพลินมาก อินตูอ่อนจะบอกรักทุกครั้งเวลาคุยโทรศัพท์ เธออยากให้อีกคนรู้ว่า เธอรักและห่วงไพลินจริงๆ ยิ่งอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ อินทุอ่อนยิ่งรักเขามากขึ้น ค่ะ ไพลินเงียบไปสักพักก่อนตอบรับ เธอรู้สึกไม่ดีกับคำบอกรักของนายหญิงทุกรอบ รักเหรอ เธออยากให้รักให้เอ็นดูแบบลูกหลาน ไม่ใช่รักแบบเอาเธอไปนอนด้วย เอาไปเป่าประกาศว่าไพลินคนนี้เป็นของตัวเอง เธอรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับเรื่องพวกนี้ตลอดเวลา แม่คิดถึงไพลินนะ ไพลินกดวางสายทันทีที่ได้ยินคำนั้น คิดถึงงั้นเหรอ ทำไมตัวเองไม่คิดถึงอีกคนเลยล่ะ กลับสบายใจที่ได้อยู่คนเดียวซะด้วยซ้ำ ไม่ต้องคอยมีนายหญิงอยู่ใกล้ๆ โอ๋หนอความรัก มันเป็นแบบนี้นี่เอง ต่อให้เขาจะดี จะรักเราแทบตาย แต่ถ้าขึ้นชื่อว่าไม่รักก็คือไม่รัก ไม่ว่าจะทำยังไงให้ก็แล้วแต่ ส่วนคนที่รัก ต่อให้เขาร้ายกับเราแทบตาย แรักก็คือรักนั่นแหละ หากจะถามว่าไพลินคิดถึงใครสักคนไหม เจ้าความคิดถึงของเธอก็มีแค่กับสาวหน้าหวาน ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว คำหวานจะแต่งงานมีลูกแล้วหรือยัง ผู้หญิงสมัยนี้ถ้าไม่เรียนหนังสือ 14-15 ก็แต่งงานกันหมดแล้ว ส่วนคนที่เรียนหนังสือจบปริญญาตรี ส่วนมากก็แต่งไม่เกิน 25 ไพลินอิจฉาผู้ชายเหลือเกิน เพราะได้ครองคู่อยู่กินกับสาวหน้าหวาน ผู้ชายคนนั้นต้องเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก ลูกๆของสาวหน้าหวานก็คงจะโชคดีเหมือนกัน ที่ได้เกิดกับคนจิตใจดีมีเมตตาขนาดนี้ ก็หมาแมวเจ้าตัวยังพูดคุยถามไทย แววตาน้ำเสียงอ่อนโยนอยู่เสมอ ไพลินเห็นอย่างชัดแจ้งเมื่อยามที่ไปแอบดูคำหวาน หลายครั้งเธอเอาอาหารไปแบ่งให้เพื่อนสี่ขาของสาวหน้าหวานบ้าง เพราะไพลินอยากมีส่วนร่วมกับเขา ถือว่าเราทำกิจกรรมเดียวกัน ถ้าสาวหน้าหวานมีลูก เจ้าตัวก็คงจะอ่อนโยนไม่ต่างกันนั่นล่ะ พอคิดมาแล้ว ไพลินก็น้อยใจวาสนาตัวเองอีกรอบ เธอเดินไปเทเหล้าใส่แก้ว ย้ายไปนั่งจิบที่เตียงนอนของตัวเอง เวลาเหล้าเข้าปาก ไพลินจะชอบจินตนาการถึงสาวหน้าหวานได้เป็นรูปเป็นร่างเสมอ มีเสียงแบบคมชัด ทุกครั้งเวลาที่พี่จินส่งผู้หญิงมาให้ตามคำสั่งนายหญิง ไพลินก็จะกินเหล้าให้เมาก่อน จากนั้นค่อยไปร่วมหลับนอนกับสาวเหล่านั้น ต้องขอโทษสาวหน้าหวานในดวงใจที่ไพลินชอบ เพราะเธอจินตนาการถึงหน้าถึงตัว แม้กระทั่งเสียงของอีกคน เวลาที่ทำเรื่องน่ารังเกียจแบบนั้น ไพลินตั้งใจถือซะว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของตัวเอง อีกอย่างสาวเจ้าคงไม่มีวันรู้หรอกในชาตินี้ เพราะพวกเธอคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ไพลินเทเหล้าเข้าปากรวดเดียวจนหมด เธอดื่มจนหมดขวดแล้ว เพราะจิบไม่ทันใจ อยากให้อีกคนมาหากันไวๆจัง สักวันไพลินก็คงตับแข็งตาย หรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้านนั่นล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ ที่เป็นอยู่นี่ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก คุณหวานมาแล้ว พี่คิดถึงที่รักมากเลยนะ ขอโทษนะคะ ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ไพลินตาหวานฉ่ำเจือไปด้วยน้ำเมา เธอเห็นคุณหวานยอดรักเดินขึ้นมาขึ้นเตียงด้วยกันแล้ว จากนั้นอีกฝ่ายก็สอดร่างเล็กๆ เข้ามาใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันกับเธอ หวานคิดถึงพี่ไพลินมากค่ะ หวานรักพี่ไพลินมากนะคะ นอนกันเถอะ เดี๋ยววันนี้หวานจะกอดพี่ไพลินเอาไว้ทั้งคืนเอง จริงนะคะ พี่อ่อนแอและคิดถึงคุณหวานมาก กอดพี่ทั้งคืนเลยนะ หวานจะกอดพี่ทั้งคืนค่ะ สัญญา แล้วไพลินก็หลับไปกับหญิงสาวในจินตนาการที่บอกว่าอีกฝ่ายจะกอดตัวเองเอาไว้ทั้งคืน เป็นยังไงบ้าง ผู้จัดการคาสิโนหน้าคมเดินออกมาดูคลับใหม่ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันนักจากคาสิโนที่นี่มันแตกต่างจากสถานบริการทางเพศซึ่งอยู่ในฝั่งคาสิโนของตัวเองเพราะในเมื่อทำธุรกิจมาทางนี้แล้วไพลินก็จะทำให้มันสุดสถานบริการของพวกรักร่วมเพศจากการได้ยินคำบอกเล่าของฝั่งลูกค้าฝั่งตะวันตกพวกคนเหล่านี้มีให้บริการแบบนี้กันหมดแล้วไพลินคิดว่าเธอจะเป็นคนปฏิวัติวงการนี้เองกับมือประเทศแถบๆนี้ค่อนข้างปิดกับเรื่องแนวนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเป็นเยอะเลยล่ะแต่พวกเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวต่างหากไพลินอาศัยการแนะนำลูกค้าที่ใช้บริการที่คาสิโนเธอลองเช็คดูว่ามีคนสนใจเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า และแล้วก็ได้ผลลัพธ์เกินคาด ลูกค้าของเรากลับมาใช้บริการซ้ำอยู่เรื่อยๆไม่มีขาด สถานที่ปิดให้ความเป็นส่วนตัวต่อลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าที่ต้องการปิดบังใบหน้าและตัวตนเนื่องจากลูกค้าที่มาใช้บริการแบบนี้จะมีหน้ามีตาทางสังคม แต่ว่าพวกเขามีรสนิยมที่ต้องแอบซ่อนแน่นอนว่าถ้าบริการดีขนาดนี้ราคาที่ต้องจ่ายก็ต้องสูงตามไปด้วยมีตั้งแต่คุณหญิงคุณนายเจ้าสัวคนรวยพ่อค้าข้าราชการคนเหล่านี้มาใช้บริการเต็มไปหมดแล้วไพลินก็ได้รู้ว่ามีคนแบบเธออยู่เต็มไปหมดในประเทศ คนเหล่านี้น่าสงสารต้องเก็บเอาความเป็นตัวเองลงไปแสดงบทบาทให้เหมือนกับคนปกติ ไพลินก็แค่อยากให้พวกเขามีความสุขเล็กๆน้อยๆได้เป็นตัวเองสักครั้งในชีวิตเพราะสังคมไทยยังไม่เปิดกว้างเรื่องพวกนี้เรายังต้องแอบอยู่ใต้ดินอยู่ตลอดจมจ่อมตัวเองอยู่กับความทุกข์กักขังความเป็นตัวเองเอาไว้ให้ลึกที่สุด ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ หัวหน้ารักษาความปลอดภัยชี้แจงรวมไปถึงรายงานให้เจ้านายได้ทราบเขากับลูกน้องหลายสิบชีวิตรับหน้าที่ดูแลความปลอดภัยรวมไปถึงให้ความเป็นส่วนตัวกับคลับและรีสอร์ทลับแห่งนี้ ความลับและความปลอดภัยของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับหนึ่ง ผู้จัดการรับทราบจากนั้นก็เดินตรวจตราสถานที่ที่นี่เพิ่งสร้างขึ้นไม่ถึง6 เดือนเท่านั้นกำไรที่ได้จากคาสิโนบางส่วนเธอนำมาต่อยอดกิจการแห่งนี้ไพลินแค่เสนอความเห็นนายหญิงก็อนุมัติไปไปมามาถึงที่นี่ลูกค้าจะน้อยแต่ค่าเข้าใช้บริการค่อนข้างสูงกำไรมีให้เห็นในทุกเดือนส่วนผู้หญิงผู้ชายที่จัดมานั้นก็ปะปนกันไปหมดหลายแบบน่าจะเกือบทั้งหมดที่เป็นคนรักร่วมเพศจริงๆ สาวหน้าคมเดินสำรวจไปตามถนนมันทอดยาวไปไกลหลายร้อยเมตรบ้านแต่ละหลังตั้งอยู่ห่างกันมากเพื่อให้ความลับของลูกค้าไม่รั่วไหล รั้วสูงไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกไพลินใช้เวลาเดินทางเงียบๆเธอสำรวจความเรียบร้อยของทุกส่วนรวมไปถึงลูกน้องทั้งหมดที่เข้ากะวันนี้เดินไปเดินมาก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงเต็มทุกรายละเอียดและปัญหาจะต้องได้รับการแก้ไขให้ทันท่วงทีซะก่อนเพราะในเมื่อลูกค้าจ่ายมาแพงพวกเขาก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดไพลินไม่อยากให้อะไรผิดพลาดแม้แต่น้อยลูกค้าคือพระเจ้าสำหรับเธอ พนักงานมีปัญหาไหม ไพลินถามกับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยเขาคือคนที่เธอไว้ใจให้ดูแลลูกค้า VIP ที่นี่ ไม่มีครับทุกคนทำงานเรียบร้อยกันดี รายงานทันทีถ้าเกิดอะไรขึ้น ครับ ลูกน้องล้วนแล้วแต่ตอบพร้อมเพรียงจากนั้นก็ค้อมศีรษะส่งเจ้านายสาวไพลินเดินกลับทันทีที่เสร็จธุระคนขับรถรออยู่ก่อนแล้วอาทิตย์หนึ่งจะเข้ามาที่นี่2 วันเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยหลังจากไพลินไปจากที่นี่เธอหวังว่าคนที่มาสานต่องานที่ทำเอาไว้จะทำได้ดีพนักงานที่เลี้ยงเอาไว้เกือบพันจะได้ไม่ตกงานกันยังไงล่ะ เมื่อเสร็จจากงานฝั่งนั้นแล้วไพลินก็เข้ามาดูงานคาสิโนต่อทั้งงานเอกสารงานรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมดที่นี่ลูกค้าชาวจีนค่อนข้างจะเยอะมีเศรษฐีจีนเกิดใหม่บนแผ่นดินใหญ่เต็มไปหมดพวกเขาใช้เงินที่นี่ตามคำแนะนำรวมไปถึงการบอกปากต่อปากของคนที่มาก่อนที่พักต้องหรูหราสินค้าแบรนด์เนมให้ช้อปปิ้งร้านอาหารต้องหลากหลายและยังมีบริการพิเศษบนเตียงให้อีก ไพลินค่อยๆเรียนรู้เธอค่อยๆสร้างมันขึ้นมาทีละอย่างผู้คนเข้าออกคาสิโนนับพันในแต่ละวันความสุขของลูกค้าก็คือที่ตั้งและปณิธานของไพลิน เอาล่ะเริ่มประชุมเลยเริ่มที่สถานที่ตอนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เสร็จจากการต้อนรับผู้ใหญ่จากประเทศใกล้เคียงแล้วไพลินก็ต้องรีบเร่งประชุมกับผู้จัดการแต่ละแผนกห้องประชุมใหญ่ในวันนี้ถูกใช้งานสำหรับการประชุมทุกอาทิตย์สำหรับรายงานปัญหาอุปสรรคในการทำงานรวมถึงการให้บริการลูกค้า พนักงานนับพันคนทราบดีว่าคุณไพลินดุมากอีกทั้งยังพูดน้อยอีกต่างหากถ้าไม่ใช่เหตุจำเป็นจริงๆคุณไพลินจะไม่พูดออกมาให้เสียพลังงานแม้แต่น้อยแต่ถึงแม้จะดุที่นี่ก็เงินเดือนดีมากสวัสดิการก็ดีเยี่ยมพนักงานจึงสมัครใจทำงานที่นี่แต่ก็ต้องทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างเท่านั้น ชุย ไพลินตบโต๊ะเสียงดังกล่าวตำหนิผู้จัดการฝ่ายอาคารและสถานที่อารมณ์เสียเพราะฝ่ายสถานที่บอกว่าการซ่อมบันไดหนีไฟของชั้น15ยังไม่แล้วเสร็จ นี่ก็ผ่านมา2 อาทิตย์แล้วถ้าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาแล้วลูกค้าและพนักงานจะทำยังไงล่ะ ขอโทษครับ ผู้จัดการวัยกลางคนได้แต่ก้มหน้าขอโทษ เขาเข้ามาทำงานใหม่ได้3 เดือน และเขาก็คุมลูกน้องไม่อยู่ คนเหล่านั้นไม่เชื่อฟังเขาแม้แต่น้อย สั่งอะไรก็ไม่ทำ ทำงานแค่เล่นๆไปวันๆเท่านั้น ลาออกไปซะ เก็บของแล้วกลับเมืองไทยไป คุณมันอ่อนแอไร้ค่า ผมขอโทษครับ อย่าไล่ผมออกเลย ฉันบอกว่าให้คุณลาออก ไม่ได้ไล่คุณออก ไปทำเรื่องลาออก เก็บของแล้วไสหัวออกไปจากที่นี่ภายใน5 โมงเย็น ไพลินกล่าวเสียงดัง ผู้ชายคนนี้ทำตัวน่ารำคาญมาก อ่อนแอเอาลูกน้องไม่อยู่ จ้างมาตั้งแพง แต่เหยียบขี้ไก่ก็ไม่ฟอ อย่าให้ผมออกเลยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายอาคารและสถานที่ เขาโค้งตัวขอความเห็นใจ ลูกเมียจะกินอะไรล่ะ นี่เพิ่งทำงานได้3 เดือนเองนะ ลากเขาออกไป ไพลินหันไปสั่งบอดี้การ์ดเสียงดุ ก่อนจะหันมาประชุมกับฝ่ายอื่นๆต่อ คล้ายกับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนในห้องได้แต่นั่งเงียบ เฝ้ารายงานสถานการณ์ของตัวเอง เมื่อประชุมแล้วเสร็จ เป็นเวลาเย็นย่ำแล้ว ไพลินก็ต้องตามแก้ปัญหาอีกตามเคยนั่นล่ะ เธอจ้างมาทำงาน ไม่ใช่จ้างมาดื้อดึงไม่ทำตามคำสั่ง ที่นี่ไม่ใช่เมืองไทย และที่นี่ไม่มีกฎหมาย มีเพียงแค่กฎของไพลินเท่านั้น เจ้านายสาวเดินเข้ามาในอาคารของฝ่ายอาคารและสถานที่ มันตั้งอยู่โดดเดี่ยว เพราะฝ่ายนี้รวมการซ่อมบำรุงและดูแลรักษาทั้งหมด มีอุปกรณ์หลายอย่างที่ต้องจัดเก็บ คนไหนหัวหน้า ไพลินนั่งหลังเหยียดตรง เธอมองผู้ชายประมาณ20คนที่เรียงแถวอยู่ คนพวกนี้ดื้อดึง ไม่ยอมทำงานตามที่ผู้จัดการสั่ง เพียงเพราะว่าผู้จัดการเป็นคนใหม่ และไม่ชอบใจที่อีกฝ่ายมาทีหลัง แล้วมาสั่งเอากับตัวเองทั้งหมด ความเงียบคือคำตอบที่ไพลินได้รับ เธอจึงหันไปหาลูกน้องแล้วบอกว่า เอาปืนมา สาวหน้าสวยขอปืนจากลูกน้อง คนที่นี่พูดไม่เป็น สงสัยจะเป็นใบ้สินะ ผมครับ ชายหัวแถวยกมือขึ้นก่อนจะซวยสักก่อน เขาเป็นคนพาลูกน้องขัดขืนไม่ฟังคำสั่งผู้จัดการคนใหม่ ก็เรื่องแค่นี้ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงหูคุณไพลินนี่ หัวหน้าแค่ต้องการกดดันผู้จัดการให้ลาออก แล้วเขาจะขอขึ้นเป็นผู้จัดการเอง หัวหน้าทำงานที่นี่มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่คาสิโนเปิดใหม่ๆ ระบบต่างๆเขาก็รู้ดีกว่าทุกคนที่นี่ ไปทำงานให้แล้วเสร็จภายในอาทิตย์นี้เท่านั้น พวกคุณรู้ไหม ต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ตั้งแต่ปิดชั้น15 เพราะงานของพวกคุณไม่แล้วเสร็จ ไพลินพูดไปด้วย ก็ชี้ปืนไปที่หน้าของหัวหน้าคนงานไปด้วย ขอโทษครับ คนถูกปืนชี้หวาดเสียวเหลือเกิน เกรงว่าปืนจะลั่นใส่ ทำงานคุณเสร็จแล้วก็ไปลาออกซะฉันไม่จ่ายเงินเดือนนี้ให้เพราะคุณสร้างความวุ่นวายให้แผนกยุยงปลุกปั่นลูกน้องทำให้ไม่ฟังผู้จัดการคุณทำให้คาสิโนสูญเสียเงินไปไม่น้อยแขกรอใช้บริการแต่ห้องเราเต็มเพราะมีหมาแบบคุณทำงานไม่ได้เรื่องแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าอยากขึ้นเป็นผู้จัดการเองสันดานแบบนี้ไม่เจริญหรอกส่วนคนอื่นถ้ามีปัญหาก็ลาออกไปซะ ผมขอโอกาสสักครั้งได้ไหมครับ หัวหน้าคนงานร้องขอโอกาสที่นี่ได้เงินดีกว่าเมืองไทย3 เท่าที่อยู่ที่กินสบายมีข้าวทุกมื้อสวัสดิการก็ดีอีกเงินเดือนที่ได้ส่งบ้านเต็มๆหัวหน้าแค่จะกดดันให้ผู้จัดการลาออกเขาจะได้สวมตำแหน่งไม่คิดว่าคุณไพลินที่ขึ้นชื่อว่าดุนักหนาจะลงมาที่นี่ซะเอง ได้สิ แต่แลกกับให้กระสุนไปฝังบนหัวสัก3 นัด ดีไหม ไพลินลุกขึ้นไปยืนก่อนจะเอาปืนไปทิ่มที่ศีรษะของหัวหน้าคนงานเธอมองไปที่พนักงานซึ่งมองกันอยู่อย่างหวาดเสียว ไพลินเคยบอกกับพนักงานเสมอว่าที่นี่ไม่มีกฎหมายมีแต่กฎของไพลินเท่านั้นทำดีด้วยเธอก็ดีใจหายแต่ถ้าทำไม่ดีแล้วไพลินจะต้องเอาคืนอย่างสาสมเธอเบื่อคนพวกนี้จ้างมาแพงแต่ความรับผิดชอบแสนจะอุบาท ผมจะลาออกหลังเสร็จงานครับ หัวหน้าคนงานยกมือไหว้ขอโทษเจ้านายสาวพร้อมกับหลับตาปีเขากลัวตายเหงื่อออกเต็มตัวไปหมด อย่าให้ฉันต้องลงมาแผนกนี้ด้วยเรื่องที่ไม่ดีอีกไม่อย่างนั้นฉันจะเอาพวกคุณทุกคนไปเป็นอาหารจระเข้ ทุกคนในแผนกรีบตอบรับอย่างพร้อมเพรียงไพลินส่งปืนคืนให้กับบอดี้การ์ดเธอเดินกลับออกไปแล้วเธอสั่งให้คนเลิกติดตามซะเธอต้องการใช้เวลาอยู่เพียงคนเดียวเงียบๆในระหว่างที่เดินทางกลับบ้านพักอันแสนร่มรื่นวันนี้ไพลินพูดมากเพราะลูกน้องต่างก็ทำงานไม่ได้ดั่งใจทั้งหมด พอเดินมาเห็นสวนหน้าบ้านอารมณ์ของไพลินก็ดีขึ้นเธอนึกไปถึงคุณหวานรายนั้นชอบจัดสวนมากไพลินเองก็จัดบ้างตอนมีเวลาแต่สวนของเธอน่ะไม่สวยเท่ากับสวนของคุณหวานเลยสักนิด พี่คิดถึงคุณหวานจัง ไพลินพูดเบาๆกับตัวเองก่อนตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในบ้าน คำหวานฝึกงานหาประสบการณ์เรียบร้อยแล้วจริงอยู่ว่าที่นี่ใช้ชีวิตก็ดีถ้าไม่ติดว่าคุณพ่อที่ต้องกลับไปดูแลแล้วล่ะก็คำหวานอยากจะขออยู่ที่นี่ตลอดไปซะแต่ว่าสุดท้ายคนเราก็ต้องเลือกครอบครัวมาก่อนเสมออีกทั้งตอนนี้การเงินของที่บ้านก็ย่ำแย่แถมพี่เอื้องยังส่งข่าวมาบอกอีกว่า คุณพ่อซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด คำหวานได้แต่คิดกังวลกลัวคุณพ่อจะมีปัญหาด้านสุขภาพลูกแบบเธอน่ะต้องรีบกลับไปดูแลท่านซะแล้ว เอาอันนี้กลับป้าหวาน คำหวานมองหน้าเพื่อนสาวลินดาบินมาช่วยเก็บของจากอีกฟากของประเทศมาอยู่ที่นี่3 ปีแล้วลินดากลายเป็นคนที่นี่เต็มตัว ไม่เอาเก็บใส่กล่องเลยนะ โอเคลินดาทำตามที่คำหวานบอกของที่นี่จะเอาไปทิ้งทั้งหมดโชคดีที่หวานเป็นคนไม่ชอบซื้อของมากมายเหมือนกับตนมีสิ่งหนึ่งที่ยายหน้าหวานเพื่อนสนิทจะชอบซื้อนั่นคือครีมประทินผิวต่างๆผิวขาวๆอมชมพูนั่นเจ้าพวกครีมนี้ก็คงมีส่วนช่วยให้เป็นแบบทุกวันนี้ล่ะ เสียดายจังฉันเอาครีมพวกนี้กลับไปไม่หมด คำหวานทำหน้าเศร้าเพราะของรักจะถูกทิ้งไว้ที่นี่บางส่วนเธอชอบทาผิวหอมๆอยู่เสมอไม่รู้เป็นอะไรหรอกรู้แต่ว่าก่อนเข้านอนหลังอาบน้ำต้องนั่งทาอยู่เป็นชั่วโมงต้องเผื่อเวลาเอาไว้เยอะๆนี่เป็นอีกหนึ่งความสุขที่คำหวานได้ทำนอกจากการแต่งบ้านและแต่งสวน แม่ขนผิวอมชมพูปล่อยวางบ้างเหอะนี่เอากลับไปอ่ะก็มากกว่าเสื้อผ้าของเธอแล้วนะหวานไหนจะของฝากอีก เชอะลินดาเธอไม่เข้าใจฉันหรอกคนเราชอบไม่เหมือนกันนี่ แล้วสองสาวก็ช่วยกันเก็บของต่อจนค่ำเคลียร์ห้องให้เรียบร้อยจนแล้วเสร็จพรุ่งนี้ลินดาจะออกไปส่งเพื่อนแต่เช้าส่วนห้องนี้จะมีคนมาทำความสะอาดแล้วอาทิตย์หน้าจะมีคนมาเช่าต่อลินดาเช่าห้องให้เพื่อนหน้าหวานคนนี้อยู่ไม่อยากให้คำหวานลำบากไปเช่าอพาร์ตเมนต์ราคาถูกๆแล้วก็ยังไม่ปลอดภัยอีกเพื่อนลินดายังสู้ใครไม่เป็นซะด้วยมีแต่ลินดานี่แหละที่แพ้เพื่อนตลอดเพราะคำหวานรู้จุดอ่อนของเธอดีนะสิ ส่งข่าวมาบ้างนะเข้าใจหรือเปล่ายายหน้าหวาน ลินดาใช้ตัวใหญ่ๆของตัวเองกอดเพื่อนเอาไว้ซะแน่นตลอดระยะเวลา13 ปีที่รู้จักกันมาคนทั้งสองไม่เคยห่างกันถึง3 เดือนซะด้วยซ้ำอย่างมากก็แค่ช่วงปิดเทอมแต่ต่อไปนี้ต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายไปมีชีวิตแล้ว แล้วนี่ต้องอยู่กันไกลคนละประเทศไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนเดิมอีก มีเวลาไปหาฉันบ้างนะที่อยู่ตามที่จดให้นั่นแหละ คำหวานร้องไห้แบบไม่อายใครเธอกำลังเศร้าที่ต้องจากเพื่อนสนิทคนเดียวในชีวิตต่อไปนี้เธอจะคอยบ่นใครล่ะแล้วใครจะคอยบ่นให้เธอ13 ปีที่เป็นเพื่อนกันมานี้มิตรภาพของเราแน่นแฟ้นมากขึ้นความรักความผูกพันความห่วงใยมันก็มีมากขึ้นเช่นกัน ถ้าจะมาหาที่นี่บ่อยๆก็เป็นไปไม่ได้เพราะอยู่ไกลกันมากถ้าลินดาอยู่สักกรุงเทพถ้าคิดถึงคำหวานก็แค่นั่งรถไปหาแต่นี่มันคนละทวีปเลยนะ ถ้าว่างจะไปหาทันที ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ เข้าใจไหม ลินดาเริ่มจะร้องไห้ตามเพื่อนแล้ว ก่อนที่จะลูบหัวของเพื่อนสาว เพื่อเป็นการปลอบใจกัน อย่าลืมไปหาฉันนะลินดา คำหวานเน้นย้ำกับเพื่อนอีกครั้ง ให้เธอมาหาคงยาก แต่ถ้าลินดาไปหาน่าจะง่ายกว่า ได้สิ ฉันสัญญา สักวันจะไปหาเธอที่ไร่ หรือไม่ก็ตอนแก่นะ ฉันจะไปสร้างบ้านอยู่ติดกันกับบ้านเธอเลยดีไหม เราจะได้ไม่เหงาไงล่ะ สัญญาแล้วนะ สัญญาสิ มีอะไรโทรหาฉันทันทีนะหวาน อย่าลืมว่าเธอยกให้ฉันเป็นพี่สาวแล้ว ถ้าน้องสาวหน้าหวานมีปัญหา ก็ต้องรีบบอกพี่สาวคนนี้ทันที เข้าใจหรือเปล่า ลินดาอยากจะช่วยคำหวานเรื่องสถานภาพทางการเงินของครอบครัว แต่เพื่อนไม่ยอมหรอก ไม่ยอมรับความช่วยเหลือใดๆจากเธอเลย พวกเราเคยพูดจนทะเลาะกัน สุดท้ายคำหวานก็ขู่ว่าจะเลิกคบ ลินดาจึงจำเป็นต้องเลิกคุยเรื่องนี้ แล้วคำหวานก็บินกลับประเทศไทย เธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีงานหลายอย่างที่รออยู่ที่ต้องทำให้เสร็จ คิดแล้วก็ให้หนักใจนัก ตัวเองจะมีความสามารถมากแค่ไหนกันนะ ไร่ที่กำลังจะโดนยึดนั่น เป็นสมบัติของพ่อแม่คำหวาน ตัวเองเป็นลูก สมควรแล้วหรอที่จะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เธอจะลองดูสักตั้ง คำหวานจะสู้ให้ถึงที่สุด ดีกว่าจะไม่ลงมือทำอะไรเลย กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ